เสาวรสลูกนี้เก็บมาเมื่อเช้านะครับ รอดมาจากโดนกระรอกนะครับ แอบกินไปได้นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาคั่วยังสดๆอยู่นะครับ ช่วงหลังๆถ้าหลายๆปีผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเล็กลงนะ ช่วงปีแรกที่เขาออกเนี่ยเขาจะลูกโตมากนะครับ แต่เราก็ปล่อยเขาไว้นะครับ เกิดจากการเอาเมล็ดไปโรยไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนะ พอเขาเลื้อยขึ้นไปเขาก็อยู่บนนั้นยาวเลยนะครับ หลายๆปีเลย แล้วก็ปลูกครั้งเดียวก็เก็บกินตลอดนะ เดี๋ยวลองมาผ่าดูข้างในนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะว่า พันธุ์สีม่วงเนี่ยเขาจะ หอมนะครับ แล้วก็ มีรสที่ออกไปทางหวานกว่าลูกสีเหลืองนะ นะครับ ก็จะตักกินได้เลยนะ อ่า เนี่ยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ ข้างในก็จะสดใสอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดบางคนก็อาจจะเหยาะเกลือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดจริงๆพันธุ์นี้กินง่ายกว่าสีเหลืองด้วยนะครับ อลองปลูกผลไม้พวกนี้ไว้บ้างนะครับ ติดบ้านไว้แล้วก็ พอวันหนึ่งเขาออกลูกเราก็แค่มีหน้าที่ไปเก็บมากินนะ แล้วก็ปลอดสารปลอดภัยทุกคำแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีกับเสาวรสที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงที่เราปลูกแบบอินทรีย์ให้ธรรมชาติดูแลเหมือนเดิมนะครับ ปลอดภัยทุกคำอร่อยทุกคำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ